สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาให้ความรู้ในเรื่องของผู้ป่วยสูงอายุที่สะโพกหักจากการลื่นล้ม กระดูกสะโพกหักมีสองชนิดนะครับ ก็คือหักบริเวณคอกระดูกคือตำแหน่งนี้นะครับ กับหักบริเวณที่เป็นส่วนหนาของกระดูกก็คือตรงนี้นะครับ การหักที่คอกระดูกนะครับ การรักษาจะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับ กรณีที่เป็นร้าวแล้วก็ไม่เคลื่อนหรือว่าเคลื่อนน้อยมาก จะมีการรักษาด้วยการผ่าตัดเพื่อยึดตรึงกระดูกด้วยอุปกรณ์นะครับ อย่างเช่นใช้สกรูสามตัว หรือใช้สกรูตัวใหญ่ คู่กับแผ่นเหล็กด้านนอก และก็สกรูที่ลำกระดูกนะครับ แต่กรณีที่บริเวณที่หักนี้มีกระดูกเคลื่อนเยอะนะครับ แนะนำให้รักษาด้วยการเปลี่ยนข้อสะโพก แบบที่สองก็คือการหักบริเวณที่เป็นส่วนหนาของกระดูกนะครับ จะรักษาได้ ด้วยการยึดดามด้วยแท่งเหล็กและก็สกรูแบบนี้นะครับ ผู้ป่วยสูงวัยที่สะโพกหักแนะนำให้ผ่าตัดทุกรายนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ผ่าตัดเนี่ยอาจจะกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง มีภาวะแทรกซ้อนอย่างเช่นแผลกดทับปอดติดเชื้อนะครับ การผ่าตัดจะทำให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าครับ